ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนเกี่ยวกับการทุจริตการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นขอเรียนว่า เพื่อให้การดำเนินงานสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นของคณะกรรมการกลางสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่น หรือกสธ.เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม จึงขอความร่วมมือจังหวัดประชาสัมพันธ์การแจ้งเตือนเกี่ยวกับการทุจริตการสอบให้ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ได้ทราบโดยทั่วกัน ดังนี้ 1. หากมีผู้แอบอ้างว่าจะช่วยให้ผู้สมัครสอบเป็นผู้สอบได้ โดยใช้วิธีการต่างๆ ขอให้ผู้สมัครสอบอย่าได้หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อของผู้ที่แอบอ้างดังกล่าว และหากพบเห็นหรือทราบพฤติกรรมที่จะมีการแอบอ้าง ขอให้แจ้งศูนย์ดำรงธรรม กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น หมายเลข 02 241 5637 หรือ 02 241 9000 ต่อ 3331 หรือ 092 761 1889 หรือ 062 346 1889 หรือ 089 961 6952 หรือเว็บไซต์กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น www.dla.go.th หรือแจ้งภาคีเครือข่ายการป้องกันต่อต้านและปราบปรามการทุจริตการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ซึ่งประกอบด้วย สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือสำนักงานปปช.สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือสำนักงานปปท.และกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือบก.ปปป.หรือศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดทุกจังหวัด โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะดำเนินการทางกฎหมายทั้งอาญาและทางแพ่งอย่างเด็ดขาด ในกรณีหากเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจะถูกดำเนินการทางปกครอง วงเล็บการลงโทษทางวินัย หรือการสั่งให้พ้นจากตำแหน่งด้วย 2. กรณีผู้สมัครใช้วิธีการใดๆ วงเล็บวิ่งเต้น ที่นอกเหนือจากการใช้ความรู้ความสามารถของตนเองในการสอบ จึงจะถือได้ว่าผู้นั้นทุจริตในการสอบแข่งขัน ซึ่งจะมีผลทำให้ผู้สมัครสอบผู้นั้นถูกปรับตกในการสอบครั้งนี้ และผู้สมัครสอบผู้นั้นจะไม่มีสิทธิสมัครสอบเข้ารับราชการในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก ไม่ว่าจะมีรับสมัครสอบเมื่อใดก็ตาม 3. กรณีผู้สมัครสอบถูกหลอกลวง ถูกชักจูง หรือมีผู้แอบอ้าง เพื่อเรียกรับเงินด้วยวิธีการใดๆ และได้มีการจ่ายเงินไปแล้ว ขอให้ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อได้รีบแจ้งความดำเนินคดีกับผู้แอบอ้าง หรือผู้หลอกลวงฐานฉ้อโกง ทั้งนี้เพื่อให้ได้ทรัพย์สินหรือเงินที่เสียไปคืนมาโดยเร็ว ตลอดจนเพื่อไม่ให้ผู้สมัครสอบรายอื่นตกเป็นเหยื่อการหลอกลวง หรือถูกชักจูงในการกระทำในทางทุจริตต่อไป จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาขอแสดงความนับถือนายณฤชาโคสาศิวิไล อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น